สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชิวไปกับมุ้ยนะคะ เราอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ เราจะพาไปดูเลยร้านเด็ดเนี้ยเขาบอกว่าเปิดมาถึง 27 ปีแล้วนะคะ ร้านอยู่ติดกับศาลจังหวัดชัยบาดาลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะ และนี่ก็คือร้านอับดุลอาหารอิสลามข้าวหมกไก่นั่นเองนะคะ โอ้โห มีไก่ย่างอีกด้วยทุกคน ไก่ย่างเนี่ยน่ากินมากตัวอวบอวบอ้วนอ้วนสีฉ่ำๆเลยตัวละ 150 บาทนะคะ โอ้โห แล้วมานี่ มาร้านนี้นะคะ จบครบที่เดียวเลยนะคะ มีอาหารแล้วก็มีน้ำชากาแฟนะคะ น้ำผลไม้ปั่นนะคะ และก็โอ้โห มีส้มตำด้วยของโปรดของเราเลยนะคะ และนี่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 บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นลักษณะนี้น่านั่งมากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะคือหน้าตาของข้าวหมกไก่นะคะ โอ้โห น่ากินมากๆเลยทุกคน และที่ขาดไม่ได้กันเลยนะคะ ก็คือนี่เลยซุปหางวัวนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูสิ เปื่อยๆ ยุ่ยๆ เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนี่นี่นี่ซุปอันนี้ก็คือซุปกีบวัวบอกเลย อันนี้เด็ดมากแล้วก็หากินยากมากนะคะ อยากให้มาลอง ถ้าใครไม่กินเนื้อนะ มาถึงก็สามารถสั่งซุปไก่แซ่บๆจากทางร้านได้นะคะ มีซุปไก่ด้วยนะคะ และนี่นี่นี่ส้มตำปูปลาร้าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากขนาดไหนนะ นี่ใส่น้ำจิ้มลงไปคลุกกับข้าวนะคะ แล้วก็เอาเนื้อไก่เนี่ยมาคลุกๆๆรวมกันนะ แล้วก็ 1 2 3อร่อยจริงๆทุกคนนิ่มมากๆเลยนะ ไก่เขาเนี่ยจะนิ่มไม่แข็งนะคะ เห็นเป็นเนื้อน่องอย่างนั้นนะ ไม่แข็งแล้วก็นิ่มแล้วก็น้ำจิ้มเขาเนี่ยจะแบบว่า เปรี้ยวหวานพอดี พอใส่ลงไปกับข้าวหมกไก่เนี่ยมันพอดีมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมซุปหางวัวกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ ว่าจะเปื่อยขนาดไหนนะ นี่ไงทุกคนดูความเปื่อยของหางวัวสิยุ่ยออกมาเลยเนี่ยร่อนออกมาจากกระดูกเลยนะ บอกเลยนิ่มมากๆ อือหือ อร่อยมาก แล้วก็ซดน้ำตามด้วยนะทุกคน อือหืออร่อยไม่ไหว เยี่ยมไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาชิมซุปไก่กันบ้างค่ะ เป็นน่องเน้นๆเลยนะคะ มีน่องแล้วก็มีอกด้วยนะ เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะคะ ดูใส่น้ำซุปลงไปด้วย อือหือ สุดค่ะทุกคนแซ่บมากๆ เป็นรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็ลงตัวเลยนะคะ ต่อไปมาชิมส้มตำกันบ้างนะคะ เป็นส้มตำปูปลาร้านะคะ ดูสีเนี่ยก็แซ่บนัวแล้วเดี๋ยวมาดูรสชาติกันเลยจะแซ่บนัวขนาดไหนนะคะ อือหือแซ่บไฟลุกจริงๆทุกคน และเมนูนะคะก็ไม่ใช่ว่ามีที่อยู่บนโต๊ะนี้เท่านั้นนะคะ มีอีกหลากหลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราเนื้อนะคะ มัสมั่นเนื้อก็มีนะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยรับรองเด็ดทุกเมนูนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยขอเคลียร์บนโต๊ะให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนบอกเลยอร่อยเด็ดทุกเมนูจริงๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ